สาธุสาธุอนุโมทนา บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ไปตั้งใจกระทำบำเพ็ญกันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดีพูดดีทำดี เริ่มต้นจากการมีปัญจศีลคือศีลห้าเป็นเบื้องต้น ได้เจริญสมาธิอันเป็นเหตุจากการได้รักษาศีลดี จิตใจ มีความปลาบปลื้มปีติจากศีลแห่งตน ที่มิได้บกพร่อง และได้เจริญสมาธิ อันเป็นเหตุให้เกิดปัญญารู้เห็นสัจจะ ความจริง ว่าทุกสิ่งมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ล้วนมีเหตุเกิดในฝ่ายดีและผลในฝ่ายดี มีเหตุเกิดในฝ่ายชั่วและผลในฝ่ายชั่วล้วนแต่เกิดจากการกระทำของตน อนุโมทนากับบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำบำเพ็ญกันในการวันนี้ ขอให้บุญนี้จงสำเร็จมีแก่เราทุกๆท่านเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยให้เกิดถึงซึ่งปัญญาสูงสุดคือปหานกิเลส สิ้นความยึดถือหมดอาสวะทั้งปวง และขอบุญนี้จงสำเร็จมีแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติโกโหติกาเทือกเถาเหล่ากอของเราท่านทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายอนุโมทนาบุญสาธุ ขอเจริญพร <coughs> วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ อากาศดีมาก นะจังหวัดตราดอากาศดีมากวันนี้ นะถือว่าเป็นวัน ที่อุณหภูมิลดลงนะจนน่าตกใจว่า อากาศบ้านเรากลับมาหนาวอีกรอบ ก็เป็นธรรมชาตินะล้วนเป็นธรรมชาติไม่ได้เป็นอะไรที่วิเศษวิโสมากมาย แต่ก็ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายนะจากความร้อนลงได้เยอะทีเดียว แต่ก็หนาวในช่วงเช้าอยู่พักหนึ่ง นะตอนกลางวันก็ร้อนตับแตกเหมือนเดิม <laughs> คำว่าร้อนตับแตกนี่หมายความว่า ร้อนจน ตับจากแตกนะ ตับจากที่มุงหลังคา ตับจากก็คือไม้ไผ่ที่เขาเอามาผ่าแล้วก็เหลาให้ประมาณสักนิ้วหัวแม่โป้งอย่างนี้ แล้วก็ยาวเป็นตับ ยาว ยาวไปแล้วก็ใช้ <coughs> ใบจาก นะที่อยู่ริมคลองนะใบจากเอามาหุ้มนะแล้วก็เอามาทำเป็น ตับจากยาวๆร้อนจนไม้ไผ่แตกร้อนจนตับแตก แต่ก็คงไม่ต้อง มันคงมีนะคงมีถึงขนาดนั้นมั้งไม่งั้นคงไม่มีใครพูดนะว่าร้อนตับแตก วันนี้เป็นยังไงกันบ้างโยมนะยังพอไหวกันไหม หรือมันจะ เหลืออดเหลือทน นะหรือว่าร้องไห้ไม่รู้กี่รอบแล้ววันนี้ ระบายกับใครได้บ้างไหม นะพิมพ์ระบายไว้ก็ได้ นะพิมพ์ไว้ก็ได้ในคอมเมนต์ก็ได้ว่า นะวันนี้เจอเรื่องนี้รู้สึกทุกข์ใจกับอะไรแต่พระอาจารย์อ่านบนจอไม่ได้เพราะว่าหันหน้าโทรศัพท์ไปทางนู้น มันก็เลยทำให้ มองไม่เห็นหน้าจอนี่พูดไปก็เดาๆไปนะ วันนี้ <coughs> ก็หวังว่า คงจะได้กำไรจากการชนะตัวเอง นะอย่าไปคิดชนะใครโยมมันชนะก็ก่อเวรเสียเปล่าๆพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าไปชนะใครเขามันก็จะไปก่อเวร นะก่อเวรอย่างน้อยๆก็คือใจของตัวเองมันก็เกิดความรู้สึกแล้วว่าเราเนี่ยคือชนะเราคือที่หนึ่งเราคือเลิศยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวเราคือคนสุดยอด หลงตัวเองเห็นไหมเกิดโทษแล้วเกิดโทษจากการหลงตัวเอง นะความยึดติดไอ้ตรงความหลงเนี่ย เป็นตัวที่ยึดติดแบบรุนแรงพอสมควรนะทำให้ถอนยาก วิธีละก็ยาก บางทีคนมาทำให้เราโกรธนะเผลอๆความโกรธจะยังละได้ง่ายและเห็นโทษได้ง่าย ง่ายกว่า ความหลงตัวเอง นะเราเป็นเลิศเราเยี่ยมยอด นะเรา นะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเราสุดยอดกว่าคนอื่น มันก็ หลงติด แล้วก็เพ้ออยู่กับตรงนั้นเป็นสภาวะจิตที่ไม่ดี นะหรือว่าไปก่อเวรนี่อันนี้คือก่อเวรกับตัวเองแล้วนะเป็นเวรที่เป็นผูกไว้เป็นลักษณะการผูกปมว่าเราเลิศเราดีกว่าเขาเรา เก่งกว่าเขาเราสามารถกว่าเขา ประมาณนี้ <coughs> นะหรือว่าไป โกรธเขาหรือทำให้เขาโกรธ แต่ส่วนไอ้การทำให้เขาโกรธเนี่ยเราก็ไม่ทราบหรอกโยมว่าไอ้วันเนี้ยเราไปทำให้ใครเขาหมั่นเคี้ยวมั่งไหมอะนะเขาเข็ดเคี้ยวฟันไม่ เอาฟันเฉาะหน้าผากมันสักดีทิ้งดีไหมเนี่ย เดี๋ยวพอกัดหูซะเนี่ย นะ เห็นเข็ดฟันแล้วเกิน เดือดโมโห <laughs> ทั้งที่บางทีบางคนไม่ได้ไปก่อเวรอะไรกับเขาเลยไม่ได้ไปก่อเวรก่อกรรมทำกรรมทำเวรอะไรกับเขาเลยแต่เขาผูกใจเจ็บ เนื่องด้วยบางทีไปหล่อกว่าเขาไปสวยกว่าเขา นะเก่งกว่าเขา เขาก็แอบผูกใจเจ็บ นะหรือว่าไป ประสบความสำเร็จในชีวิตค้าขายร่ำรวยกว่าเขา นะยอดออเดอร์สั่งเข้าส่งออกมากกว่าเขา อะไรก็ตามทีเปิดร้านขายของก็ขายดีกว่าร้านข้างๆนะหรือว่าร้านใหญ่ที่อยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเข็นรถเข็นมาขาย ก็ไปอิจฉารถเข็นที่เข็นมาขายบางทีก็ไปก่อเวรลักษณะนี้ งั้นไม่เป็นไรนะอย่าไปจองเวรใคร นะอย่าไปจองเวรใคร ให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปก็ดี แต่เราไม่ใช่แช่งเขาว่าให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปแต่ว่าโดยธรรมชาติไงโดยธรรมชาติว่า ถ้าใครเขาคิดไม่ดีกับเราเขาก็มีความทุกข์นะกรรมมันทำงานณบัดนั้นแล้วนะมันไม่ต้องรอชาติหน้าชาติไหนชาติโน้นอะไรที่ไหนนะมันก็สำเร็จโดยธรรมชาติ นะเขาก็มีความเศร้าหมองทางใจของเขาไปแล้ว เขาก็มีความขุ่นมัวเขาก็มีความเล่าร้อน เขาก็มีความกระวนกระวาย ในใจของเขาไปแล้วโดยที่ มันจะต้องไปรอผลกรรมเมื่อไหร่ ก็ถ้าลักษณะของผลกรรมมันคือความทุกข์เมื่อเขาทำเขาก็ทุกข์ทันทีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปร่วมทุกข์กับเขากระโดดลงไปเล่นกับเขาด้วยนี่สิ เห็นไหม ต่อให้เราเดินบนน้ำได้เห็นไหมคำคมที่เขาบอกต่อให้เราเดินบนน้ำได้ คนที่เขาเกลียดขี้หน้าเราเขาก็จะบอกว่าไอ้ที่แกต้องเดินบนน้ำเนี่ยเพราะแกว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าแกว่ายน้ำเป็นแกว่ายไปแล้ว นี่ที่แกต้องเดินบนน้ำเนี่ยเพราะแกเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> จริงๆเดินบนน้ำนี่มันเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดองกว่าการลงไปว่ายน้ำใช่ไหม มันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ไม่ชอบไงคนที่เกลียดไงต่อให้เรามีดี 99% มันก็จะคุยไอ้ 1% ไอ้ความเลวของเราเนี่ยมันมีอยู่นิดนึงมันก็ยังอุตส่าห์คุยมา ไม่ใช่แบบหมาเห็นคนเดียวด้วยนะคุยมาแล้วไปโพลธนาให้ชาวบ้านเขาเกลียดเราตามที่คนอื่นเขาเกลียดเราตามที่ตัวมันเองเกลียดด้วยนะ ต่อให้เราดี 99 เขาไม่มอง นะเราเดินบนน้ำได้ก็จริง แต่เขาก็ไม่สนใจตรงนั้น เขาสนใจว่าว่ายน้ำไม่เป็นจึงต้องเดินบนน้ำบางคนก็เลยยอมกระโดดน้ำลงไปว่ายน้ำให้เขาดูซึ่ง <laughs> เสียศักดิ์ศรีมากเสียศักดิ์ศรีมากไม่จำเป็นต้องไปกระโดดน้ำลงไป มันเปียก ไอ้เข้ก็งับเอา คอกโคไดคอกโคได คนคนหนึ่งเขาว่ายน้ำอยู่ริมตลิ่งอันนั้นแล้วมันมีกระไดมีบันไดลงน้ำ นะท่าน้ำหน้าบ้านแล้วฝรั่งเขาเห็นจระเข้ว่ายน้ำมาสินะฝรั่งก็ตะโกนเลยคอกโคไดคอกโคได นะเสียงมันออกอย่างนี้ป่ะไม่ทราบนะคอกโคไดคอกโคไดไอ้นี่ก็ฟังคอกโคไดเกาะก็ได้เกาะก็ได้อ๋อฝรั่งบอกให้เกาะกระได เกาะกระไดซึ่งไม่รู้ให้เกาะทำไมจระเข้อยู่ข้างหลังไม่เห็นเกาะกระไดเกาะกระไดโอ้ นะ ขอบคุณขอบคุณ thank you thank you เกาะกระไดเกาะกระไดเกาะเกาะกระได จระเข้งาบเรียบร้อย นะกลายไปเป็นอาหารจระเข้อวสานอาหารเย็นจะได้กินข้าวกับครอบครัวไม่ได้กิน เกาะกระไดเกาะกระไดเรียบร้อยจระเข้งับกินสบายใจ เนี่ยโยมเราไม่จำเป็นต้องไปเดินบนน้ำให้ใครไม่ใช่เราไม่จำเป็นต้องลงไปว่ายน้ำมันเหมือนกับเราเดินบนน้ำมันดีอยู่แล้วไง ก็เมื่อเราดีอยู่แล้วเราดีอยู่แล้วอ่ะมันดีอยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพิสูจน์คำปรามาสของเขา งั้นเมื่อเราไม่เล่นตามเกมเขา ผลกรรมก็ทำงานที่เขาไปแล้วก็คือเขาก็เร่าร้อนเขาก็ให้หวังว่าให้เราเนี่ยร้อนตามเขา หวังจะให้หัวเสียไปด้วย หวังจะให้โกรธจนแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเอวเป็นสว่านไปด้วยเนี่ย นะแกว่งกันทั้งวันทั้งคืนหมุนติ้ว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 อยู่เนี่ยเขาอยากจะให้เป็นแบบนั้น แต่เมื่อเราไม่หมุนตามเขาล่ะ เมื่อไม่หมุนตามเขาเราก็ยังนิ่งได้ นิ่งสงบสำรวมของเราอยู่ นะถ้าหมาเห่า แล้วเราวิ่ง ถ้าหมาเห่าเราต้องนิ่งถ้าเราวิ่ง มันจะคิดว่ากลัวนี่ <laughs> จำเข้ามานะไม่ได้คิดเองหรอก ถ้าหมาเห่า เราต้องนิ่งถ้าเราวิ่ง มันจะคิดว่าเรากลัวใช่ เขาชวนเราไปเล่นเกมกรรมกับเขา เขากำลังชวนไปเล่นเกมกรรมกับเขาให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปเถอะ นะเมื่อเขาชวนเราเล่นแต่เราไม่เล่นด้วยกับเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มันก็ไม่สนุกไงมันเหมือนแย่หมาแย่ลูกหมาให้มันร้องหงิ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 ง แต่พอแย่แล้วลูกหมามันไม่ร้องอ่ะแย่แล้วมันไม่กระเดียมแย่แล้วมันไม่คันมันไม่ยกขามาเกาแกะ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  เราก็ไม่รู้จะแย่ทำไมเพราะมันไม่สนุก งั้นถ้าเขาแย่มาอดทนนิดนึงนิ่งไว้สักนิดนึง เดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็เลิกเล่นเอง แล้วให้เขาไปเล่นเองเขาจะเล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่เขาแต่การนิ่งของเราอย่างน้อยมันก็ทำให้เขาเนี่ย พลอยนิ่งไปด้วยได้นะ มันเหมือนกับเป็นการเชื้อเชิญเป็นการเชิญชวนว่านิ่งเถอะ จะอะไรนักหนา นะชีวิตเรา มาโกรธมาเกลียดอะไรกันมันจะดีเด่อะไรกันนักหนา มียศมีตำแหน่งมีศักดิ์มีอะไรใหญ่โตกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะดีเลิศกว่ากัน จริงๆนะอย่างที่โรงพยาบาลบ้าที่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหม ที่ผู้ว่าเข้าไปเยี่ยมคนบ้าในโรงพยาบาลบ้าไง นะคนบ้าก็คิดว่าผู้ว่าเนี่ยเป็นบ้าเหมือนกับเขาด้วยก็คนมาเดินเต็มไปหมดไงคนปกติกับคนบ้าก็เดินปนกันผู้ว่าก็ดันไปเดินอยู่ในวงคนบ้าด้วย คนบ้าคนหนึ่งก็เลยเดินมาจับไหล่คุณ เป็นอะไรมา <laughs> เป็นอะไรมาผู้ว่าเอ้า ไอ้นี่ นี่กูเป็นผู้ว่านะมึงรู้ไหมเนี่ยกูเป็นผู้ว่า ไอ้คนบ้าก็เอามือตบบ่าผู้ว่าเบาๆแล้วบอกใจเย็นๆหมอที่เนี่ยเขาเก่ง เดี๋ยวก็หาย เมื่อก่อนกูคิดว่ากูเป็น นายกรัฐมนตรี ตอนนี้กูเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วมึงยังเป็นผู้ว่าอยู่เลยนะมึงหนักกว่ากูเยอะนั่นแหละ ใจเย็นเดี๋ยวก็หายนะหมอเขาเก่ง คนบ้า อ้าวเรื่องนี้มันก็ได้ข้อคิดว่าปรัชญาคนบ้ากำลังบอกว่าไง เดี๋ยวสักวันก็หาย เดี๋ยวสักวันก็หายจากที่นี่ไปเดี๋ยวสักวันก็หายตายจากโลกนี้ไปเดี๋ยวสักวันก็เหลือแต่กองกระดูกพอตายแล้วศพผู้ว่ากองกระดูกผู้ว่ากับกระดูกคนบ้าก็กองเท่ากัน น้ำหนักมันประมาณเท่าไหร่นะ เนี่ยกำมือกว่าๆนี่แหละ ที่เราเห็นเขาเอาไปทำเป็นรูปคนกับหัวกับท้ายหลังเมนเวลา บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายอะไรนั่นนะ อันนั้นที่เห็นกองใหญ่นะ เป็นฐานซะเยอะแต่ที่เป็นกระดูกจริงๆคงประมาณสักกำมือตึงๆนี่แหละประมาณนี้ไม่เกิน กระดูกผู้ว่ากับกระดูกคนบ้าเป็นไง เท่ากัน จะคนบ้าหรือผู้ว่าก็พอๆกัน เหมือนปรัชญาคนบ้าเลยนะที่เขาบอกว่าก็เนี่ย โยมฟังแล้วก็แชร์กันไปหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้อยากจะมาให้ ชวนให้คนเข้ามาฟังไลฟ์สดในตอนกลางคืนพระอาจารย์พยายามเบียดเวลาแล้ว นะนี่คืนนี้ก็มีงานศพอยู่อีก2ศพนี่ก็สวดศพ1สวดศพ2ก็รีบแยกตัวออกมา พยายามทำเวลา แล้วถ้าเวลาไม่พอจริงๆมันไม่ทันจริงๆก็อาจจะดึกนิดนึงจะพยายามจะทำเวลาแบบนี้ให้ได้ผิดเวลาสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงอาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นบางวันนะ งั้นให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปนะโยมนะวันนี้จะอะไรก็ตามทีก็ขอให้ ตั้งใจให้ดีๆอย่าให้เสียท่าความรู้สึกของตัวเอง นะมันต้องเป็นฮีโร่กันให้ได้โยมมันจะมีอะไรมาทำให้ชีวิตรู้สึกว่า มันจะต้องท้าทายก็ต้องใช้สิ่งนั้นแหละเป็นการฝึกตนไปด้วยในตัว เหมือนกับไอ้เจ้าแหย่มันชื่อแหย่ แล้วมันก็ถูกใครไม่รู้ถีบลงไปในน้ำมันก็ไม่ได้อยากลงเพราะในน้ำมีแต่จระเข้แล้วมันมีคนตกอยู่กลางน้ำอยู่คนหนึ่งคนก็ไปมุงดูสิว่าคนอยู่กลางคลองแล้วจระเข้ว่ายอยู่ตั้งหลายตัว นะทุกคนก็เป็นห่วงทุกคนก็ไม่มีใครกล้าลงไอ้แหย่ก็ยืนอยู่โคนต้นไม้สิ ใครก็ไม่รู้กระโดดถีบสองขาไอ้แหย่ก็ตกลงไปในน้ำตกลงไปในน้ำปั๊บก็ว่ายสุดชีวิตเลยก็ด้วยความกลัว ว่ายสุดชีวิตจับข้อมือไอ้คนที่อยู่กลางแม่น้ำได้ก็ว่ายฝ่าดงจระเข้ขึ้นฝั่งนู้นสำเร็จ นักข่าวสัมภาษณ์ว่าโอ้โหคุณแหย่คุณสุดยอดมากคุณช่วยคนขึ้นมาได้แล้ว คุณเก่งที่สุดคุณมีอะไรอยากจะพูดไหมไอ้แหย่บอกผมไม่อยากพูดอะไรมาก อยากถามคำเดียวเมื่อกี้ใครถีบกูลงไป ใครถีบกูลงไปอย่าให้กูเจอนะมึง ไอ้แหย่กลายเป็นฮีโร่ นะเนื่องด้วยสถานการณ์พาไป งั้นวันนี้ สถานการณ์จะพาให้เราเกือบเป็นฮีโร่หลายรอบนะโยมนะ เขามายั่วให้เราโกรธ แต่เราโกรธไหมโยม ไม่โกรธ โยมใช้เทคนิคในการพูดคุยให้ออกมาดีใช่ไหม ถูกต้อง โยมใช้เทคนิคในการพูดคุยให้ออกมาดี เพื่อที่จะไม่เกิดการขัดแย้งบางทีโยมยอมแพ้ด้วยซ้ำ โยมไม่ได้อ่อนแอหรอกโยมไม่ได้แย่หรอกโยมไม่ได้กากหรอก ไม่ได้ขี้กากหรอก แต่โยมเจ๋งมากกว่า เจ๋งที่โยมสามารถที่จะประคองใจจนผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ มันต้องสู้กับใจตัวเองเยอะนะ และคนที่เขาทำเราหวังจะให้เราดิ้นพลาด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 เหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวก เหมือนแมวโดนน้ำร้อนลวก เราไม่ได้วิ่งตามนั้นไม่ได้วิ่งตามเขา มันแจ๋วตรงนี้แหละ สุดติ่งกระดิ่งแมวตรงนี้เองโยมไม่มีอะไรเกินนี้อีกแล้ว <laughs> นะแล้วค่อยๆฝึกอย่างเงี้ยให้ใจเรามันมีที่พักร่มเย็นไปเรื่อยๆนะใจเรามันก็จะ มีหลักในการพิจารณาโดยที่ไม่แพ้ภัยความคิดของตัวเองบ่อยครั้งนัก โยมนะเดี๋ยวในช่องเนี้ยพระอาจารย์จะต้องขอยุติเท่านี้เดี๋ยวโยมเข้าไปฟังในอีกช่องทางหนึ่ง เราบอกชื่อเขาได้ไม่ได้มั้งเนาะไปในต่อต่อแล้วกันต่อต่อไปในช่องต่อต่อของพระอาจารย์เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดในช่องนั้น จะพยายามไม่ให้เวลาทับกัน คนคอยอยู่ในนั้นอีกเยอะเลยเมื่อคืนโยมเขา นิมนต์กันเยอะเลยบอกว่าพระอาจารย์มาได้ไหมอย่าไปกลัวอะไรอย่าไปกังวลคนจะว่าจะอะไรถ้าเขาว่าเขาว่าไปนานแล้วพระอาจารย์ทำมา10 ปีแล้วพระอาจารย์มากลัวอะไรปีที่10ทำไมไม่กลัวปีที่1 2 3ใช่เราทำมา10 ปีแล้วนะในเพจเราอะ <laughs> แล้วจะมากลัวเขาด่าเขาว่าคนเขาจะว่าอะไรกันตอนนี้ ว่ามันว่าไปสิ ว่าก็ว่าไปสิกรวดน้ำให้มันกินว่าเราจนคอแห้งกรวดน้ำให้กินไปก็จะดีไหม ไอ้คำว่ากรวดน้ำให้กินก็หมายความว่า ให้ธรรมะเขาให้ชุ่มชื่นใจชุ่มชื่นคอ นะถ้าเขาด่าเราแล้วเราไม่ให้ธรรมะเขาว่าเขาจะแสบคอ งั้นให้ธรรมะที่ถูกที่ตรงเป็นสัมมาทิฏฐิกับเขาแล้วเขาจะชุ่มคอด้วยธรรมะที่ถูกที่ตรง ก็เลยคิดว่าน่าจะดี <laughs> นะเดี๋ยวโยมเดี๋ยวไปสวดมนต์กันในช่องอีกช่องหนึ่งนะก็เดี๋ยว จะปิดไลฟ์ตรงนี้แล้วแล้วก็ไปเข้าไปในช่องต่อต่อ นะช่องสีดำนะช่องต่อต่อ เขาบอกไม่ให้พูดชื่อใช่ไหม เดี๋ยวจะโดนบล็อกหรืออะไรไม่ทราบเหมือนกัน นะวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้อะไรที่ไม่ดีและไม่สบายใจใครเขาจะมาจองเวรกับเราก็ช่างเขาปะไร ขอเราอย่าไปจองเวรกับใครๆให้เขาแพ้ภัยตัวเองไป ไม่ได้แช่งใครแต่โดยธรรมชาติภัยย่อมเกิดแก่ผู้ที่ให้ภัยคนอื่นแน่นอนเสมอ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง เดี๋ยวไปในอีกช่องหนึ่งนะช่องต่อต่อ